<laughs> มันห่างกันบ่ได้ปานนั้นติจูลีน <laughs> เพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นนะนี่มันจะช่างแต่เฮ็ดหน้ามันจะช่างแต่ว่า มันห่างกันบ่ได้ปานนั้นติจูลีน
น้องมาเองเหรอ
ดูสิ จ้า น้องเดินมา น้องตื่นแล้วก็เดินมาหาแม่เลย ก็มานอนกับแม่อีกเหมือนเดิมเนี่ยมันห่างแม่ไม่ได้เลย ดูทำหน้าตา
กึ่งกึ่งมือ มือ แม่น้องยิ้ม
ใช่ น้องยิ้มน่ารักไหมคะ
ยิ้ม
ยิ้มน่ารัก <laughs> ยิ้มน่ารักค่ะ น้องจูลีน ใครชื่อน้องจูลีน <laughs> ไหนพี่จะมียิ้มน่ารักหรือเปล่าไหนดูสิ <laughs> พี่จะมีคนสวย ใช่ไหม พี่จะเป็นคนสวยใช่ไหมคะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อจัสมิน
สาวหล่าอีแม่ ยามนอนกะอัน มานอนทับแม่ไว้ย้านแม่เสีย
อืม
แม่รักหนีจากกะตื่น มาที่นี่ ตื่นมาแล้วก็มานอนข้างเฮาอีก กลัวแม่หายค่ะ เด็กหญิงจูลีน ติดคักติดแน่ คนนี้ลูกพ่อ นี่คนนี้ลูกพ่อ
หนูไม่พ่อหนูจัสมิน
<laughs> อ่า จัสมินนั่นแหละ จัสมินลูกพ่อ จูลีนลูกแม่ จูลีนขาดแม่ไม่ได้เลย อืม คนนี้เวลานอนก็นอนกับพ่อ คนนี้นอนก็นอนกับแม่ ใช่ไหมคะ
โอเค
<laughs> ใครชื่อน้องจูลีนคะ
หนูเนี่ยหนูด้วย
สนุกสนาน ฟังฟังแม่ถามพี่จัสมินหน่อย พี่จัสมินจำเพื่อนกับคุณครูได้ไหมคะ
ตะ
คุณครูหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อแขก
คุณครูแขกค่ะ คุณครูชื่ออะไรนะคะ จำได้ไหมคะ
ป๊าป๊าจำได้
จำได้
มาม่า
จ้า ทำไมถึงเรียก เพราะว่าทีวี หยุด
ทีวีทีวีทีวี
อ่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
ครูแขก
คุณครูแขกกับคุณครูอะไรคะ
ครูบอล
อ่าฮะ
ครูบอล
โอเค อ่ะไหนไหนจำเพื่อนได้ไหม เพื่อนหนูชื่ออะไรบ้าง จำได้สักคนไหมชื่ออะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ไม่
จำไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห ลืมเพื่อนแล้วเนี่ย มาอยู่สวีเดนได้กี่เดือนนี่ ตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือนลืมเพื่อนละ จำได้แต่คุณครู เด็กหน่อยเอ้ย ชีวิตคุณแม่ก็ประมาณนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาไปเรียน แล้วก็ ป๊าป๊าก็เอาลูก แล้วแม่กลับมาแม่ก็เอาลูกป๊าป๊าก็ทำงาน เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ไม่มีคนดูช่วยเลยค่ะ ใช่ไหม <laughs> นี่แหละจูลีนเวลานอนเขาจะกอดแม่แบบนี้ นอนทับไว้ด้วยจ้า แล้วแม่จะหาย โอเค เดี๋ยวเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ